สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์ที่ให้ไว้กับเฮเลนอีแวนครับ ที่สนามแคริงตันในตอนที่เมสันเมาท์เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บทสัมภาษณ์นี้เป็นบทสัมภาษณ์แรกของเมสันเมาท์ในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยครับ เริ่มต้นมาครับเฮเลนอีแวนเขาก็ได้กล่าวทักทายเมสันเมาท์แล้วก็กล่าวต้อนรับเมสันเมาท์สู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็บอกว่าดีใจมากๆที่ได้เห็นเมสันเมาท์มาอยู่ที่นี่ครับเมสันเมาท์ก็ตอบว่าใช่มันยอดเยี่ยมเลย การได้มาที่สนามฝึกซ้อมอย่างแคริงตันและก็ได้เจอกับทุกคนมันอบอุ่นมากๆ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนว่าผมอยู่ที่บ้านแล้วเฮเลนเขาก็ได้ถามเมสันเมาท์กับว่ามันรู้สึกเหมือนกับเป็นครอบครัว แล้วก็สโมสรแห่งนี้มันก็เหมือนครอบครัวจริงๆ แม้ว่าเราจะเป็นสโมสรที่ใหญ่ แต่เราก็มีความผูกพันและก็ใกล้ชิดกันมาก ความรู้สึกเนี่ยมันส่งผลถึงเมสันเมาท์ยังไงบ้าง เมสันเมาท์ก็ได้บอกว่าใช่ครับ ผมได้พบกับทั้งเคทฟิลิปซึ่งเป็นพนักงานต้อนรับของสโมสร เธอทำให้ผมรู้สึกถึงการต้อนรับที่ดีมากๆ เธอกอดผม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ แต่ทุกๆคนน่ะก็สนิทกันมาก และก็เหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน และผมก็รู้สึกถึงสิ่งนั้นทันทีเฮเลนเขาก็ได้โยงคำถามเกี่ยวกับครอบครัวของเมาท์ทันทีครับ เขาถามว่าเรารู้ว่าคุณใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไป แต่คุณก็ต้องเปลี่ยนแผนกลางคัน ช่วยเล่าเรื่องนั้นให้ฟังหน่อย เมสันเมาท์ก็ได้บอกว่า ผมไปเที่ยวกับพวกเขาที่ดิสนีย์แลนด์ ผมไปเที่ยวกับพวกหลานๆผมมีความสุขมากๆ แต่เราก็ต้องกลับมาที่นี่ เราต้องขับรถมาที่นี่ แล้วก็มันคุ้มค่ามากๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้ว ครอบครัวของผมพวกเขาตื่นเต้นมากๆ พวกเขาส่งข้อความมาหาผม ผมแทบจะทนรอไม่ไหวที่จะขึ้นมาที่นี่ ผมเข้าใจถึงความหมายของที่นี่จริงๆ การได้มาเห็นโอลด์แทรฟฟอร์ด ได้มาเห็นสนามซ้อมแคริงตัน ได้เห็นทุกอย่างรอบๆตัว แน่นอนผมมีความสุขมากๆที่นี่ เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วอ่ะผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วว่าผมต้องย้ายออกจากเชลซีผมไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเชลซีในอนาคต และเมื่อผมรู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อเข้ามา ตอนนั้นทำให้ผมตัดสินใจได้ ที่นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากๆ ตำนานนักเตะก็มีมากเช่นกัน ตำนานนักเตะหลายคนเคยเล่นที่นี่ ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้ตั้งแต่เริ่มต้น และผมพยายามเตรียมตัวให้พร้อม ผมพยายามเตรียมตัวให้พร้อมโดยเร็วที่จะอยู่ในช่วง pre-season ไปจนถึงช่วงเปิดซีซั่น สโมสรวางแผนไว้แบบนี้ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งเป้าเอาไว้เช่นกันเกม pre-season นะมันสำคัญมากๆ น่าจะทำให้คุณมีความพร้อมที่เหมาะสม ผมพร้อมสำหรับการเปิดซีซั่น ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมน่ะคือการไปที่นั่น การไปที่เกม pre-season เตรียมพร้อมตั้งแต่วันแรก และแน่นอนที่สุดคือการได้พบกับผู้เล่นทุกคน แล้วก็ได้พบกับผู้จัดการทีม ทำงานร่วมกัน เพราะเรามีฤดูกาลที่ยาวนานรออยู่ และเราก็ต้องการคว้าแชมป์ด้วยกัน ต้องการประสบความสำเร็จ มันสำคัญมากสำหรับผม ผมถึงมาที่นี่ ผมต้องมาที่นี่ตั้งแต่วันแรก และก็เตรียมพร้อมให้ทันที สำหรับเกม pre-season น่ะบางครั้งผมก็ชอบมันบางครั้งผมก็เกลียดมันมันยากแน่นอนผมได้ยินมาบ้างเกี่ยวกับการฝึกซ้อมสัปดาห์แรกๆและมันก็จะเป็นการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงของเอริกเทนฮากแต่เราต้องทำงานอย่างหนักให้อยู่ในจุดที่พร้อมที่สุดนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์แรกๆของเกม pre-season ต่อมาเฮเลนก็ได้ถามคำถามต่อไปกับเมสันเมาท์นะครับ เฮเลนถามว่าเมื่อคุณมองไปที่แคริงตันในเวลาเนี่ยคุณเห็นผู้เล่นในตำนานมากมายเคยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดคุณรู้สึกอย่างไรว่านี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ภาพของคุณน่ะจะอยู่ในจุดเดียวกันกับผู้เล่นเหล่านั้นและแน่นอนว่าคุณย่อมรู้จัก Class of เก้าสิบสอง พวกเขาเคยฝึกซ้อมที่นี่มาด้วยกันเมาส์ก็ได้ตอบว่ามีสุดยอดตำนานนักเตะมากมายเคยลงเล่นให้สโมสรแห่งนี้ผมดูพวกเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กและก็เป็นแฟนตัวยงของพวกเขาด้วยมันพิเศษมากๆกับการได้มาอยู่ที่นี่และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมทำงานหนักมาโดยตลอดผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆจริงๆนะผมมีไอดอลหลายคนเลยนะแน่นอนหนึ่งในนั้นคือคริสเตียโนโรนัลโดคุณคงเคยเห็นวิดีโอของผมตอนเด็กที่คอปแฮมผมชอบดูเขายิงฟรีคิกเดวิดเบคแฮมก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของผมผมเติบโตมากับการยิงฟรีคิกของเขาเช่นกันผมทึ่งกับเทคนิคของเขานอกจากนั้นก็ยังมีนักเตะมากมายที่ผมชื่นชอบผมเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็นำกลับมาใช้กับตัวเองเฮเลนก็ได้ถามกลับไปว่านอกเหนือจากนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเมสันเมาท์เขาชอบใครบ้างตอนที่ยังเด็กๆเมาท์ก็ได้บอกว่าผมเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นต้องเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดลูก้ามอดริกเองผมก็ชอบเช่นกันผมเติบโตมาตอนที่เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษและหลายทีมก็ต่างต่อสู้เพื่อแย่งแชมป์และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเราต้องการไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็สู้เพื่อความสำเร็จมาครอบครองผมคาดหวังว่าเราจะทำมันได้หลายปีมาเนี่ยผมทำงานหนักไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าเป็นครอบครัวของผมด้วยนี่คือวันที่ผมภาคภูมิใจที่ได้ใช้เวลากับพวกเขาให้พวกเขาได้เห็นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมทนรอที่จะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ไหวแล้วขอบคุณพวกเขาที่พาผมมาอยู่ตรงจุดนี้ต่อมาเฮเลนก็ได้ถามเกี่ยวกับรูปของเมสันเมาท์ที่อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในวันที่คริสเตียโนโรนัลโดยิงฟรีคิกใส่พอร์ตสมัธทีมที่เมสันเมาท์เชียร์ตั้งแต่เด็กนะครับเมสันเมาท์ก็บอกว่าตอนนั้นผมอายุสิบขวบผมอยู่ที่สแตนของทีมเยือนและผมก็เชียร์พอร์ตสมัธทีมของผมแล้วก็ได้เห็นลูกยิงลูกนั้นของคริสเตียโนโรนัลโดผมจำมันได้เลยและผมคิดว่าวิดีโอของผมที่ฝึกยิงฟรีคิกอ่ะมันมาจากวันนั้นเลยที่ผมได้เห็นลูกยิงของคริสเตียโนโรนัลโดมันแรงมากมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากกับการที่ได้เห็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจนั้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างที่ผมบอกอ่ะผมทึ่งที่ได้เห็นและก็อยู่ในช่วงเวลานั้นและผมเองก็อยากจะสร้างช่วงเวลาของตัวเองที่นี่เช่นกันแต่ว่าผมก็เคยมีประสบการณ์ในฐานะนักเตะทีมเยือนที่นี่เหมือนกันนะมันยากมากๆคุณไม่ได้เผชิญหน้ากับทีมคู่ต่อสู้อย่างเดียวคุณต้องเผชิญหน้ากับแฟนบอลด้วยพวกเขาหนุนหลังทีมร้องเพลงเชียร์นักเตะตลอดเวลามันเหมือนกับลงละครจริงๆแต่ตอนเนี้ยผมได้ใส่เสื้อทีมเหย้าตัวนี้แล้วและผมก็รอไม่ไหวที่จะได้เดินออกจากอุโมงค์นั้น ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะต้องพิเศษมากๆเลย ผมทนรอไม่ได้แล้วครับ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะคุณก็ต้องอยากจะทำมันให้ดี คุณต้องเอาชนะทุกทีม คุณต้องให้เกียรติพวกเขา แต่คุณก็รู้ว่าต้องทำอย่างไรในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม และต้องเริ่มต้นช่วง pre-season และก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมในสิ่งนี้ ต่อไปเฮเลนก็ได้พูดถึงช่วงที่เมสันเมาท์ได้ย้ายยืมตัวไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับกับวีเทสอาร์เนมตอนที่เขายังอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับ โดยที่เมสันเมาท์เขาก็ได้บอกว่ามันยากในตอนแรก ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ลงเล่นมากเท่าไหร่ แต่เมื่อผมมองกลับไปอ่ะมันช่วยผมได้มาก เพราะมันทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมไปที่นั่นด้วยความเป็นเด็ก แต่ออกมาในฐานะลูกผู้ชาย และได้ประสบการณ์กลับมา นั่นคือสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ ผมจำได้ครับตอนที่เจอกับเอริกเทนฮาก อาแจกเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก พวกเขาเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของลีก แต่เราก็เอาชนะได้ ผมมีความทรงจำมากมายในเกมนั้น แต่นั่นคือครั้งแรกที่ผมได้รู้จักกับเอริกเทนฮาก ผมทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้นั่งคุยกับเขา จะต้องคุยในเรื่องต่างๆ ทำให้เข้าใจในวิธีการทำงานของพวกเขา ผมรอไม่ไหวแล้ว ผมต้องการที่จะลงสนาม มันจะต้องน่าตื่นเต้นมากๆ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าผมต้องตื่นเต้นมากๆแน่ครับ แน่นอนผมสนิทกับกลุ่มนักเตะอังกฤษ หลายครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา ผมเคยมีรูปถ่ายกับทั้งไทเรลมาเลเซียสมัยตอนเด็กๆที่เขาเล่นให้กับเฟเยนูร์ดในสมัยที่ผมเล่นให้กับวีเทสอาเนม ส่วนมาร์คัส แรชฟอร์ดนะผมจำได้มันเป็นเกมเยือนในช่วงดึกคืนนึง ผมจำได้ว่าหลังจากที่แรชฟอร์ดเล่นในเกมนั้นไม่ถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เขาก็ได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่แล้วก็ทำประตูได้ แล้วเขาก็แจ้งเกิดเปี้ยงป้างได้เลยครับ จากตรงนั้นน่ะในเกมยุทธครับ วันนั้นที่เราเจอกับมาร์คัส แรชฟอร์ด และผมก็ได้ก้าวไปคว้าแชมป์ยุทธครับ มันเลยเป็นความทรงจำที่พิเศษ และการได้เห็นก้าวเดินของแรชฟอร์ดต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ เกมยุทธครับมันมีความหมายมากๆครับ มันมีความหมายมากๆสำหรับเด็ก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเป็นเด็กเนี่ยจะมีผู้เล่นชุดใหญ่มาดู และก็ให้คำแนะนำ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับพวกเขา เพราะผมเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว ผมผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว การได้เห็นนักเตะทีมชุดใหญ่มาดูเกมที่คุณลุงเล่น มันมีความหมายมากๆสำหรับผม และผมจะคอยสนับสนุนพวกเขา พวกเด็กๆที่ยูไนเต็ดเช่นกัน ผมเคยมาเล่นรอบชิงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อครั้งยังเด็ก และเราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีเมื่อครั้งมาเล่นที่นี่ และก็ได้มาเห็นสถานที่จริงๆ ต่อมาเฮเลนก็ได้พูดถึงตำแหน่งของเมสันเมาท์ในสไตล์ของผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากนะครับ คิดว่าเมสันเมาท์เนี่ยจะมองตัวเองในตำแหน่งไหน เมาท์ก็บอกว่าผมมองตัวเองอ่ะเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดที่จะพาตัวเองไปข้างหน้าทำเกมรุกสร้างสรรค์ประตู แต่ในขณะเดียวกันอ่ะผมก็พร้อมที่จะลงมาเล่นเกมรับช่วยทีม เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันน่ะนั่นคือสิ่งที่ผมต้องโฟกัสเช่นกัน ผมรู้ว่าผมทำอะไรได้บ้างกับทีมชุดนี้ และตอนนี้มันก็อยู่ที่การลงไปในสนาม ผมรู้จักผู้เล่นในทีมชุดนี้ และผมเชื่อว่าผมจะทำได้ดี นั่นคือสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆ สำหรับผมอ่ะผมรอไม่ไหวจริงๆที่จะได้เล่นกับเพื่อนๆ เราจะสู้ไปด้วยกัน และเมื่อคุณมองไปที่นักเตะที่อยู่ในแผงมิดฟิลด์อ่ะ พวกเขามีประสบการณ์มากๆ เคยคว้าแชมป์มามากมาย พวกเขาคือนักเตะคุณภาพ ผมมองถึงการได้เรียนรู้จากพวกเขานำสไตล์ของพวกเขาไปเติมเต็มในทีม ผมรู้ถึงความหมายของสโมสรแห่งนี้ มันคือการคว้าแชมป์ นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามช่วยทีมด้วยเช่นกัน หวังว่าเราจะทำได้ มั่นใจว่าจะทำได้ เมื่อคุณได้ลิ้มรสการคว้าแชมป์สักครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะย่อมต้องการมันอีกทันที ฉะนั้นผมกระหาย และก็ตั้งใจจะทำมันให้ดีแน่นอน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนๆน่ะ มันมีความหมายมากๆสำหรับผม ผมต้องแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง แล้วก็พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าทำไมผมถึงต้องมาที่นี่ ผมหวังว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันกับแฟนบอล แล้วก็ได้ฉลองความสำเร็จร่วมกัน ผมคือคนที่จะมาเป็นผู้นำด้วยการทำตัวอย่างให้เห็น แต่ในวันนี้ด้วยอายุเท่านี้คุณต้องเป็นผู้พูดด้วยเช่นกัน การมี character แบบนี้พร้อมที่จะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแต่งตัวหรือในสนาม ถ้าคุณเจอกับสถานการณ์ที่ต้องพูดกับเพื่อนร่วมทีมอ่ะ คุณต้องทำมัน และผมเชื่อว่าผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะต้องเตรียมตัว แต่ผมหวังว่าจะไม่มีกล้องหลายตัวที่จะจับอยู่กับผมตลอดเวลา ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ผมคุยเรื่องนี้กับชอ เขาไม่ได้ตอบอะไรผม พวกเขาอาจจะอุบมันไว้ หยุดทุกอย่าง แล้วก็รอช่วงเวลานั้นจากผม แต่ผมคิดว่าผมพร้อมนะ ผมเองก็ต้องนิ่งไว้ก่อน ผมยังไม่บอกคุณนะ ผมต้องเตรียมตัวไว้แล้ว และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกคนและทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงสนาม และอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ ผมหวังว่าเราจะมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันที่นี่คือสโมสรที่พิเศษ ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในเร็วๆนี้ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์แรกของเมสันเมาท์นะครับที่ให้ไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ส่วนใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ